สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องจอมมารเกิดใหม่ วิทยาลัยผู้พิทักษ์นะคะ ปัจฉิมบท สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบในจักรวรรดิงันเดอร์2 วันหลังจากการก่อการร้ายเลโอนิดที่อยู่ในชุดนอน อ่านข่าวจากอุปกรณ์ทรงแท็บเล็ตบนเตียง ในหอพักฮาริเวลเกอร์พลางพึมพำการลักพาตัวเจ้าหญิงลำดับที่ 4 รวมถึงการบุกยึดเรือรบไฮเปอเรียนของสมาชิกที่เหลือรอดของกลุ่มราชาหมาป่ากลายเป็นข่าวใหญ่คึกโครมในจักรวรรดิแน่นอนว่าเนื้อหาที่รายงานออกไปนั้นเป็นคนละเรื่องกับความจริง สิ่งที่อยู่ในเนื้อข่าวคือไฮเปอเรียนที่หลุดออกจากแนวโขดหินได้รับความช่วยเหลือจากกองเรือที่จัดตั้งโดยเซเว่นแอซังการ์เดนส่วนตัวการของเหตุอุกอาจนี้คือบัสแตโครอซัฟหัวหน้าของกลุ่มก่อการร้ายนามว่ากลุ่มราชาหมาป่าโดยมีเป้าหมายคือการลักพาตัวเจ้าหญิงและชิงไฮเปอเรียนไปแต่กลุ่มก่อการร้ายก็ทำให้ระบบควบคุมเรือเกิดความผิดพลาดจนมุ่งหน้าเข้าสู่แนวโขดหินพวกเขาถูกไว้ที่ปรากฏตัวขึ้นในเรือจากการจนหมดเจ้าหญิงอาศัยช่องว่างนั้นขอความร่วมมือจากนักดาบศักดิ์สิทธิ์ของวิทยาลัยแล้วชิงการควบคุมเรือกลับมาก่อนจะมุ่งหน้าออกจากแนวโขดหินเลโอนิดใช้นิ้วแตะอุปกรณ์เพื่อปิดหน้าจอรายละเอียดเกี่ยวกับดาบมารที่พวกมนุษย์สัตว์ใช้นั้นดูเหมือนจะถูกควบคุมเป็นอย่างดีน่าเจ็บใจจริงๆที่รีดข้อมูลจากผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลยชานักหญิงชาวดาร์กเอลผู้มอบดาบมารให้พวกมนุษย์สัตว์ผู้หญิงคนนั้นพูดว่าเทพธิดาออกมาเลโอนิดจ้องมองเศษซากของดาบมารที่เก็บกู้มาได้ในมือถึงส่วนใหญ่จะถูกไดสเลฟลบหายไปหมดแล้วแต่ก็ยังเหลือเศษซากอยู่บ้างเพราะเหตุใดเดียกเซเว่นศาสตราสังหารจอมมารที่สูญหายไปเมื่อครั้งอดีตถึงได้กลายสภาพเป็นวอยนั่นเป็นเหตุผลเดียวกับที่มหาปราชญ์แห่งหกวีรชนอาราคีเรกาจิออสกลายเป็นวอยหรือเปล่าเลโอนิดขบคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆแล้วตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูดังขึ้นผู้ที่เคาะประตูไม่ใช่ดีเซเดียเพราะเธอกำลังอาบน้ำอยู่หนุ่มน้อยขอเข้าไปหน่อยนะคะคนที่ส่งเสียงเรียกแล้วเข้ามาในห้องคือเรจิน่าในชุดเมดคุณเรจิน่ามาเยี่ยมค่ะเรจิน่ายิ้มอย่างร่าเริงแล้วจึงเดินมานั่งบนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ข้างเตียงอาการเป็นยังไงบ้างคะแค่ปวดกล้ามเนื้อธรรมดานะครับถึงตอนนี้จะยังยกแขนไม่ขึ้นเลยก็เถอะนี่คือผลข้างเคียงจากการใช้ดาบมารในสเลฟดาบมารฝืนดึงพลังของผู้กล้าออกมาจากร่างกายที่ยังเป็นเด็กของเขาทำให้ต้องทนปวดกล้ามเนื้อจนขยับไม่ได้ไปพักใหญ่วันนี้ฉันอบแอปเปิลพายมาให้กินค่ะเรจิน่าหยิบช้อนส้อมกับแอปเปิลพายออกจากตะกร้าที่ถือมาด้วยกลิ่นหอมของอบเชยและแอปเปิลโชยมาแต่จมูกทำเอาเลโอนิดเริ่มท้องหิวขอบคุณมากเลยครับโอ้ยเลโอนิดพยายามจะยกแขนขึ้นแต่อาการปวดบริเวณไหล่ก็ทำให้เขาหน้าเหยเกไม่ต้องฝืนแล้วค่ะเดี๋ยวพี่สาวป้อนเองเรจิน่ายิ้มเจือนๆก่อนจะหั่นพายเป็นชิ้นพอดีคำแล้วยื่นมาตรงหน้าเลโอนิดมะไม่เป็นไรครับผมกินเองได้แหมอายเหรอคะอ้าวอ้ามสุดท้ายเลโอนิดก็งับพายเข้าปากอย่างช่วยไม่ได้อ่ะอร่อยดีนะครับเนื้อพายที่อบได้ที่จึงกรุบกรอบเคี้ยวอร่อยแอปเปิลรสหวานอมเปรี้ยวแบบกำลังดีความหวานกลมกล่อมแผ่ซ่านไปทั่วปากเขาไม่เคยกินแอปเปิลพายที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยงั้นเหรอคะถ้าชอบก็ดีแล้วค่ะเรจิน่ายิ้มอย่างดีใจแล้วจึงหั่นพายให้อีกคำพอได้เห็นใบหน้าด้านข้างที่น่ารักของเธอเลโอนิดก็นึกขึ้นมาได้จะว่าไปไม่ไปเจอเธอจะดีหรอครับพอโดนถามเช่นนั้นเธอก็หยุดมือที่กำลังหั่นพายลง เด็กสาวพยักหน้าเล็กน้อยบ่ายวันนี้เจ้าหญิงจะเดินทางออกจากเซเว่นแอซังการ์เด้นพร้อมกับกองทัพเรือของจักรวรรดิแม้ตัวของเจ้าหญิงจะอยากอยู่ที่นี่ต่อแต่เพิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็คงช่วยไม่ได้ถึงจะไม่ได้เจอน้องสาวแต่ก็ได้พูดคุยกันผ่านพูดแล้วล่ะค่ะเดเจน่ายิ้มแย้มอย่างพอใจงั้นหรอครับจากนั้นเธอก็จ้องหน้าเลโอนิดด้วยสายตาจริงจังขอบคุณที่ช่วยน้องสาวของฉันนะคะไม่ต้องก็ได้ครับเลโอนิดส่ายหน้าที่เขาทำไปนั้นไม่ใช่เพื่อเรจิน่าแต่อย่างใดเขาช่วยเธอไว้เพราะมันเป็นศักดิ์ศรีของจอมมารต่างหากงั้นพี่สาวจะให้รางวัลแทนคำขอบคุณนะลูกอมอีกแล้วเหรอครับไม่ใช่ค่ะของที่ดียิ่งกว่านั้นอีกพูดจบเรจิน่าก็หอมแก้มเลโอนิดค่ะคุณเรจิน่าเลโอนิดหน้าแดงไปถึงหูเอ๊ะหนุ่มน้อยใจเต้นบ้างหรือเปล่าคะอย่ามาแกล้งกันสิครับไม่ได้แกล้งสักหน่อยจริงๆนะคะพอเลโอนิดเงยหน้าขึ้นดูเขาก็เห็นเรจิน่าหน้าแดงด้วยความขวยเขินอย่าบอกคุณหนูเซเลียนะคะเลโอคุงเธอพูดแบบนั้นพร้อมยกนิ้วขึ้นแตะปากแล้วยิ้มให้อย่างขี้แกล้งผ่านไปสักพักเลโอคุงเมื่อกี้ใครมาหรอดีเซเลียในผ้าเช็ดตัวเอ่ยถามพลางเช็ดผมที่เปียกปอนเมื่อกี้คุณเรจิน่ามาเยี่ยมนะครับแล้วก็อย่าเดินไปมาโดยนุ่งแค่นั้นสิครับเลโอนิดรีบหันไปมองทางอื่นเชื่อเขาเลยถึงอีกฝ่ายจะดูเหมือนเด็ก10 ขวบก็เถอะแต่จะประมาทเกินไปแล้วนะระหว่างที่เลโอนิดหน้าแดงนั่นเองเลโอคุงจู่ๆเขาก็ถูกโอบกอดจากด้านหลังสัมผัสของนิ้วเย็นเยียบเดินผมสีเงินไร้แก้มของเลโอนิดชวนจักจี้คุณเซเลียเป็นอะไรไปหรอครับ คือว่านะดีเซเลียพูดงึมงำด้วยท่าทางเกรงใจพอเห็นแบบนั้นเลโอนิดก็พอจะเดาคำตอบได้เขายักไหล่อาการกระหายเลือดนั่นเองในการต่อสู้บนเรือคงจะสูญเสียพลังเวทไปพอสมควรทนนิดทนหน่อยไม่ได้หรอครับเป็นบริวารที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเลโอนิดถอนหายใจพลางพูดอย่างใจร้ายเอ๊ะ คือแรงสะเทือนจากร่างกายที่สั่นระริกอย่างรู้สึกผิดส่งผ่านมายังแผ่นหลังผมล้อเล่นนะครับจะดูดก็เชิญเลยท่าทางของเธอดูน่าสงสารไม่น้อยเลโอนิดจึงหยุดแกล้งทันทีได้จริงๆหรอครับงั้นจะพยายามดูดแค่นิดเดียวนะดีเซเลียโอบกอดเลโอนิดแล้วกัดไปที่ต้นคอเบาๆเลโอนิดหลุดเสียงครางออกมาไม่เจ็บเป็นความรู้สึกปวดหนึบที่ชวนเพลิดเพลินดีเซเลียกัดต้นคอหลายครั้งอย่างเคลิบเคลิ้มค่ะคุณเซเลียครับ ขออีกเด็กสาวบริวารกอดเลโอนิดแน่นเอ่ยขอเรากับเจ้าออดอ้อนดูเหมือนสัญชาตญาณของแวมไพร์จะรุนแรงขึ้นเล็กน้อยเลโอนิดเอียงคอให้เธอดูดเลือดได้ง่ายขึ้นให้ตายสิไอเรานี่ก็ใจอ่อนกับบริวารจริงๆเลยเลโอนิดยิ้มเจือนๆพลางคิดถึงแผนการหลังจากนี้วอยดาบศักดิ์สิทธิ์และผู้ที่เรียกตัวเองว่าเทพธิดานั่นคือร่างกลับมาเกิดใหม่ของเธอคนนั้นงั้นหรือว่าในตอนนี้ข้อมูลยังไม่เพียงพอทำให้เขาช้ากว่าอีกฝ่ายก้าวหนึ่งน่าจะได้เวลาที่ทางข้าควรจะเคลื่อนไหวแล้วสินะเลโอนิดตัดสินใจหากมีใครแอบอ้างว่าเป็นเธอคนนั้นแล้วก็ข้าจะบดขยี้มันด้วยพลังทั้งหมดที่มีเด็กชายเผยยิ้มยังไม่กลัวเกรงพร้อมกำหมัดแน่นโดยไม่ให้ใครเห็นและก็ขอจบตอนที่40เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ